วันพุธ
อันนี้ อำนาจบารมี
อำนาจบารมีมีสีส้มนะคะ
สีส้มสีเขียว
สีเขียวสีทองแล้วก็สีเหลืองใช่ไหม
สีเหลืองค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้แม่ใช้อยู่นะคะสีเหลือง วันนี้เราจะต้องเปลี่ยนแล้วนะคะอำนาจบารมีนะคะคนที่ทำธุรกิจอยู่เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจนะคะหรือมียศนะคะมีตำแหน่งนะคะอยากจะขยายในเรื่องของยศตำแหน่งของเราขยับขยายตำแหน่งนะคะหรือขยายธุรกิจนะคะใช้สีที่เพิ่มอำนาจบารมีนะคะอันนี้คือวันพุธเนาะ
ใช่ค่ะวันพุธ
วันพุธนะคะแคปหน้าจอนะคะ
มันมีพุธกลางวันกลางคืน
ค่ะได้เดี๋ยวอันนี้พุธอะไรคะ
พุธกลางวัน
อันนี้พุธกลางวันนะลูกนะพุธกลางวัน นะคะพุธกลางวัน โอเค เปิดผ้าม่านให้แม่ได้ไหม ใช่ มองสีเยอะๆต้องมองหามองสีเขียวๆหน่อย <laughs> ดูเคลียร์ เปิดสองด้านเลยลูก อ่ะต่อค่ะ แค่นั้นแหละลูกพอขอบคุณค่ะ
สุขภาพค่ะ
ต่อไปสีสุขภาพของวันพุธกลางวันนะคะ
ต่อไป จะมีสีน้ำตาลทอง
แปลว่าพลพุธกลางวันนี่รวยเร็วนะเนี่ยเพราะว่ามีสีสุขภาพเยอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะ
สีน้ำตาลทองสีน้ำตาลสีดำสีม่วงค่ะ
อันนี้สุขภาพนะคะรวยแล้วนะคะใช้กระเป๋าเสริมสุขภาพตัวเรานะคะสีมงคลของพุธกลางวันค่ะ ต่อนะคะ
แล้วก็อันนี้โชคลาภนะคะลาภลอยนะคะของพุธกลางวัน
อยู่ในช่วงกำลังนะคะกำลังแบบลงมือทำบางสิ่งบางอย่างใช้สีโชคฟุกเหนือเสริมหรือหนุนดวงคุณนะคะ
ก็จะเป็นสีเทาแล้วก็สีกากีค่ะ
สีเทากับสีกากีนะคะ
ใช่ แล้วก็เงินทองทรัพย์สมบัติพุธกลางวันจะเป็นสีฟ้าแล้วก็สีน้ำเงินสวย
โอ้ยสวยมาก เงินทองทรัพย์สมบัตินะคะอยู่ในช่วงกำลังสร้างชีวิตนะคะอยู่ในช่วงกำลังสร้างชีวิตให้ใช้สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะพุธกลางวันนะคะ
ใช่ค่ะ